เครื่องบดขนาดเบอร์42นะคะสแตนเลสทั้งตัวนะคะ รูทางออกอยู่ที่12มิลนะคะ ส่วนมอเตอร์ อยู่ที่3แรงนะคะไฟ380นะคะเป็นไฟโรงงานนะคะ ลูกค้าชื่อคุณสมชายนะคะอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ตัวเครื่องไม่มีบุบแตกเสียหายนะคะ วิธีการถอดและการใส่ใบมีดและแกนและหน้าแว่นนะคะ ออกนะคะ ดึงหน้าแว่นออกมาค่ะ และอันนี้คือใบมีดนะคะ แล้วก็แกนดึงแกนออกมา ค่ะ เวลาออกก็ถอดล้างทำความสะอาดแบบนี้ได้เลยค่ะแล้วเวลาจะใส่นะคะข้อควรระวังอย่าใส่ผิดด้านนะคะ1เอาแกนใส่เข้าไปค่ะ ให้ลงล็อกมันนะคะจะมีล็อกอยู่ หมุน แล้วเสร็จแล้วใส่ใบมีดค่ะใบมีดนะคะ หันได้ถูกทางนะคะ หันด้านนี้นะคะอย่าหันด้านนี้นะคะด้านนี้ใส่ไม่ได้นะคะต้องใส่ด้านนี้เท่านั้นนะคะ ต่อไปเป็นหน้าแว่นหน้าแว่นตรงนี้จะมีหมุดอยู่ด้านนอกให้หมุดออกมาข้างด้านนอกตรงนี้จะมีลิ่มอยู่ให้ตรงลิ่มค่ะ งัดขึ้นมานิดนึงให้ลงลิ่ม แบบนี้แล้วก็หมุนเก็บเข้าไปเหมือนเดิม ค่ะ หมุนเข้าไปเหมือนเดิมค่ะเรียบร้อยค่ะใช้งานนะคะทยอยโกยสินค้าลงไปช่องนี้นะคะอย่าอัดแน่นเกินไปนะคะเดี๋ยวจะทำให้มอเตอร์มันไหม้หรือว่าช็อตได้นะคะต้องค่อยๆโกยลงไปนะคะ ด้านนี้จะมีลูกปืนอยู่นะคะ2ลูกนะคะแล้วก็ตรงล่างอีก2ลูกนะคะ อีก2ลูก ตัวนี้จะมีตัวอัดจาระบีนะคะดึงหมุดอันนี้ออกมาแล้วอัดจาระบีลงไปถ้าลูกค้าใช้งานหนักนะคะใส่อาทิตย์ละครั้งนะคะตัวนี้ก็เหมือนกันตัวนี้ก็มีเหมือนกันค่ะ ถ้ายังไงแล้วถ้าลูกค้าสงสัยหรือว่าไม่เข้าใจยังไงโทรถามคุณชัยวัฒน์ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ